เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะตอนนี้เราก็ยังมาต่อเนื่องของเรื่องพี่ขาบอยู่ว่า
ครับ
ในมุมมองของพี่ขาบค่ะถือว่าทุกวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง
ก็คิดว่ายังนะครับ เพราะว่าชีวิตมันก็คือการพัฒนา
อืม ค่ะ
แล้วคือใน concept ของการทำธุรกิจอาหารของพี่ พี่มี concept อยู่ก็คือว่าsimply the best ทำความเรียบง่ายให้เป็นความงดงาม
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาเรามองอะไรก็ตามนะครับ คือความคลาสสิกก็คือนิ่งและปล่อยวาง ฉะนั้นเวลาเราทำงานอะไรก็ตามนะ ในอาหารเนี่ยมันบ้านเราอ่ะมันยังต้องการการพัฒนาเพื่อให้มันดูนิ่ง
อืม
พอมันนิ่งแล้วความงามมันจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ซึ่งอันนี้อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ซึ่งก็มีผู้ประกอบการที่เริ่มเข้าใจแล้วก็มาให้พี่เป็นคนคือดูแล concept ซึ่งก็มีแค่ส่วนน้อยนะครับ
ค่ะแต่ก็เหมือนกับว่าเริ่มหันมาสนใจมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะแล้ว
อะไรกัน ถูกครับถูกอันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะทำให้อาหารเนี่ยมันเริ่มมีมูลค่าเพิ่มไงฮะ
ค่ะ ค่ะและคิดว่าในอนาคตนี้มีอะไรที่อยากจะทำอีกบ้างไหมคะ
ก็มีก็คือตอนนี้ก็คือกำลังมองในเรื่องของตอนนี้ที่บริษัทเนี่ยทำเรื่องของภาพนิ่งซะส่วนใหญ่
ค่ะ
ก็กำลังขยับไปเป็นเรื่องของภาพเคลื่อนไหวเป็นรายการทีวี
อ๋อค่ะ
นะครับก็คือจะคือตอนนี้มีแล้วเป็นรายการอาหารไปดูใน
ค่ะ
YouTube ได้ก็คือพิมพ์คำว่า Business Cooking Show นะครับก็จะเป็นรายการอาหารที่
ค่ะ
ให้ความสำคัญกับวัตถุดิบอาหารสวย
อืม
แล้วก็ภาพก็จะเป็นเรื่องของ Lifestyle Cooking ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการพัฒนาไปอีก
ค่ะ
step หนึ่ง
พี่ขามเนี่ยเขาจะเป็น food stylist
ครับก็ที่สำคัญสุดก็คือว่าในบ้านเราเนี่ยผลิตภัณฑ์อาหารมีข้อดีคือมีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงนะครับเสแต่ว่าการที่เราจะส่งสินค้าไปสู่ต่างประเทศให้ได้รับการยอมรับในระดับสากลเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์อาหารเอ่ยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์เอ่ย
ใช่ ครับ ถูกต้อง ครับ
แล้วก็ที่สำคัญสุดก็คือที่อยู่ตรงหน้าเราก็คือเรื่องของการ cooking จริงๆแล้วการ cooking ก็มันก็เหมือนทั่วๆไปแต่เราจะ cooking แบบมีไลฟ์สไตล์ที่สวยงาม
อ่าฮะ
ลักษณะของการทำงานที่พี่ทำก็คือว่านำเสนอเรื่องของ fresh and simple ก็คือ
Fresh and simple เนี่ยนะ
ใช่ก็คือวัตถุดิบที่มีรูปทรงอย่างข้าวที่อยู่ตรงหน้าเราวันนี้ครับ
ครับ
สังเกตไหมครับว่ามันก็จะเป็นเม็ดสวยเรียงตัว นี่คือความสวยตามธรรมชาติของวัตถุดิบอาหาร
อืม
เราขายความงามที่เป็นธรรมชาติต้องและเราก็จะเอาวัตถุดิบตัวนี้คือมาทำอาหาร
ใช่ไหม
โดยคำนึงถึงลักษณะโครงสร้างของวัตถุดิบ
อยากจะถามในมุมมองของพี่ขาบเองนะคะสำหรับอัตลักษณ์หรือว่าเอกลักษณ์หรือในมุมมองของดีไซน์กับอาหารไทยถ้าเราจะทำให้เหมือนกับว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ต่างชาติเนี่ยรู้จักเรา
อืม
ทำยังไงให้เหมือนกับว่าต่างชาติเนี่ยรู้จักเรามากขึ้นหรือว่าสนใจกับเรามากขึ้นนะคะ
ก็จริงๆแล้วอาหารไทยเนี่ยมันก็คือเป็นอาหารหนึ่งในสี่ชาติของโลกที่คนรู้จักรองจากฝรั่งเศสอิตาเลียนอาหารจีนอาหารไทยแล้วก็มีญี่ปุ่น
ค่ะ อ๋อนี่คือติดอันดับเหมือน1ใน 5นี้เลย
เนี่ย ติดเลยฮะ ถูกต้องฮะ
ค่ะ
ทีนี้มันติดอยู่แล้วไงแต่ว่าเราติดอยู่แล้วเนี่ยเราอยากจะ
ค่ะ
ขยับให้มันขึ้นมา
อืม
ได้ไหมมันก็สามารถทำได้เพราะว่าเรามีความโดดเด่นก็คือหนึ่งคือประโยชน์ของสมุนไพรและเครื่องเทศอันนี้คือประโยชน์เลยนะอันนี้เขาดีเลย
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าประเด็นคือเราจะทำยังไงให้มันเข้าถึงแก่น
ค่ะ อืม
ก็อาหารไทยก็มีความจัดจ้านของสีสัน
สีสัน
ความหลากหลายของรสชาติฉะนั้นเวลาจะนำเสนออาหารไทยให้โดดเด่น
ค่ะ
การ present ต้องหยุด ห้ามใส่ลงไปเลยอันนี้คือเราเข้าใจแก่นแล้วเห็นไหม
อืม
ฉะนั้นเวลาเรา present อะไรก็ตามในเรื่องของการตกแต่งสถานที่เรื่องของ prop จานภาชนะต้องจานขาวและดำเท่านั้น
อืม
ห้ามมีแม่สีเพราะอาหารคือแม่สี
อืมทุกอย่างต้องเรียบ
เห็นไหมครับ ถูกต้อง
ให้เน้นอาหารนั้นชูขึ้นมาเพราะของเรามีครบเหมือนครบทุกแม่สีแล้ว
ถูกต้อง
อยู่ในนั้นเลย
และรสชาติก็จัดจ้านอีกฉะนั้น
จัดจ้านด้วย
เมื่อเวลาทำงานนะครับมันต้องมีการ balance คือหยินกับหยาง
อืม
ร้อนคู่กับเย็นแล้วก็ความพลุกพล่านบวกกับความสงบเห็นไหมกระบวนการคิดมันเป็นเรื่องเดียวกัน
อา ถือว่าเป็นไอน์สไตน์ของพี่ขาบเลยหรือเปล่าคะหรือว่าไอน์สไตน์ของพี่ขาบเป็นในรูปแบบไหน
เออจริงๆเป็นคนที่ดูแล้วคือนิ่งนะนิ่งแต่ขณะเดียวกันในความนิ่งเนี่ยมันจะมีพลังอยู่ข้างในอยู่เพียงแต่ว่ามันจะขับเคลื่อนออกมาก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราสื่อสารออกไปนะครับแต่ว่านิ่งแล้วเนี่ยคือทำให้เรารู้สึกคิดงานออกได้เยอะอะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อืม
และสำหรับตอนนี้นะคะใครที่อยากจะเป็น Food Stylist หรือแม้แต่อยากจะมีความคิดและไอเดียดีๆแบบนี้บ้างอยากจะขอคำแนะนำจากพี่ขาบอะค่ะว่าควรที่จะต้องเริ่มต้นหรือว่าทำยังไงบ้างอะคะ
ก็ง่ายๆเลยนะครับคือการที่จะเป็น food stylist ที่ประสบความสำเร็จนะครับก็คือจะต้อง รู้ว่าตัวเองชอบทำอาหารหรือเปล่า
อืม
ถ้าชอบก็ต้องลงไปว่าเราชอบทำอาหารประเภทไหน
ค่ะ
อาหารหวานอาหารคาวพวกเครื่องดื่มกาแฟ
อืม
มันมีหลากหลายนะหลังจากนั้นก็เรียนรู้กับมันให้ลึกซึ้งและถ่องแท้เสร็จแล้วพอเข้าใจมันดีแล้วหลังจากนั้นค่อยเอาเรื่องของสไตล์มาใส่ว่า character แบบเนี้ยควรจะใส่อะไรลงไป
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอเข้าใจเสร็จแล้วจะต้อง ทำการบ้านอย่างหนักแล้วก็ศึกษามันให้เข้าใจอย่างแตกฉาน
อืม
แล้วแค่นั้นยังไม่พอนะครับจะต้องเรียนรู้กระบวนการเขาเรียกว่าภาพลักษณ์โดยรวมที่จะต้องส่งงานไปใช้แล้วงานชิ้นนั้นจะต้องเป็นเรื่องของคล้ายๆว่าความสวยแบบเบ็ดเสร็จ
อืม
กระบวนการในเรื่องของมีเดียไม่ว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหว
ค่ะ
ภาพนิ่ง
ค่ะ
เวลาส่งอะไรออกไปแล้วจะต้องมีความเรียบร้อยเรื่องของ concept เรื่องแบรนด์จะต้องใช้คำว่าง่ายๆคือเอาอยู่นั่นเอง
โอ้โฮเอาละค่ะมาถึงณตอนนี้แล้วถ้าเราอยากจะชม
นะครับ
ในเรื่องของ food design หรือในรูปแบบต่างๆเราสามารถชมได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็มีอยู่ 2 ช่องทางนะครับ อันแรกก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์
ค่ะ
www.karbstyle.com
ค่ะ
นะครับ อันที่ 2 คือใน Facebook แล้วก็อันที่ 3 คือใน Blogspot
ค่ะ
ซึ่งมันก็อยู่ที่เว็บไซต์แล้ว ก็สามารถเข้าไปดูได้
อืม
งานก็จะอัปเดตทุกวันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะน่าเสียดายค่ะหมดเวลาของรายการของเราแล้วนะคะใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปติดตามชมพี่ขาบได้ตามที่ที่พี่ขาบได้แนะนำมาเมื่อสักครู่นี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าวันนี้เนี่ยเราได้ในส่วนของข้อมูลแล้วก็ความรู้อัดแน่นมากๆเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมเอาล่ะค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่ขาบเป็นอย่างมากค่ะที่ให้คำแนะนำดีๆทั้งนุกนิกเนี่ยนะคะแล้วก็คุณผู้ชมด้วยค่ะและอย่าลืมติดตามรายการดีๆแบบนี้นะคะได้ทางช่องกรุงเทพธุรกิจทีวีค่ะทุกวันอาทิตย์เวลา
ครับ ครับ
9:30 นกับรายการจุดประกายไอสไตล์นั่นเองค่ะและอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าใครที่พลาดชมสามารถชมย้อนหลังได้ที่ YouTube นะคะหรือแม้แต่แฟนเพจของรายการได้ค่ะที่จุดประกายไอสไตล์นั่นเองและสำหรับวันนี้ค่ะทั้งนุกนิกและก็พี่ขาบนะคะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ